สวัสดีค่ะ พี่น้องเอ้ยอ่อมรวมมิตรพี่น้อง อ่อมรวมมิตรนะคะ ใส่ผักชีผักหอม อ่อมผ้าขี้ริ้วพี่น้องแซ่บหลายใส่หมักถั่วนะคะ ใส่ถั่วเยอะๆ ใส่ผักชีลาวพี่น้อง เห็ดนักเห็ดเข็มนะคะ ผักอีตูหลายๆ ผักชีลาวหลายๆพี่น้องแซ่บแซ่บ ปุ่น ปุ่นล่ะ นัวนัวพี่น้องผักอี ผักชีลาวหลายๆนะคะ ปุ่นล่ะพี่น้อง เห็ดเข็มนะคะเห็ดเข็มนะคะน้ำก็นัวใส่ปลาแดกเยอะๆ ผักอีตูหลายๆพี่น้องเอ้ยแซ่บหลายแซ่บหลาย มาเด้อสดร้อน แก้เก็บคอแก้ วินเวียนพี่น้อง ไปจ่ายตลาดเพิ่งมานะคะ ผักอีตูอยู่โงนนี่เองผักอีตูอยู่โงนนี่เองพี่น้อง คนเล่นอยู่เบิดมือละข่อย บาอาหารการกินไรผักอีตูพี่น้อง ผักอีตูเยอะๆนะคะ หอมๆ สามสิบจีบหลายๆหมักพริก หมักถั่ว น้ำนัวๆข่าตะไคร้พี่น้อง เผ็ดเพราะเอาเจาะนะคะ บูดจะนอคนอยู่เบิดมือเลยเนาะ <laughs> โอเคนะคะโอเคนะคะแซ่บหลายแซ่บหลาย น้ำก็นัวๆใสๆพี่น้อง แซ่บแซ่บ แซ่บอีหลีพี่น้องมาเด้อมาเด้อมาเด้อกินกับข้าวเหนียวนะคะ ข้าวเหนียวร้อนๆไปนั่งสดอยู่นอกซ่านพี่น้องแล้วมันเข้าคิงเลยซะ พูดล่ะ พูดล่ะ สามสิบจีบเยอะๆโอเคนะคะ ทานก่อนหิวหิวนะคะโอเคนะคะบ๊ายบาย ออม ผ้าขี้ริ้วพี่น้อง หรือสามสิบกีบนะคะบ๊ายบาย แซ่บหลายแซ่บหลาย